รีวิวเกมน่าเล่น Omega Striker เกมนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะคล้ายๆกับการเตะบอลเข้าโก เรียกแบบนั้นเลย คล้ายๆและง่ายมาก แต่ประเด็นสมมุติว่าถ้ามันเป็นเกมบอลที่สามารถโจมตีตัวละครได้ด้วยล่ะ อันเนี้ยนะก็น่าเพลินละ ถ้าตายก็คือจะไปอยู่เก็บไว้รอเวลาเกิดนั่นเอง ส่วนตัวละครทั้งหมดจะมีเป็นดังนี้นะครับ มียังไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมเพิ่งเปิดเนาะ ทั้งหมดมีอยู่ สิบห้า ตัว และตัวที่แถมมาให้เนี่ยจะมี หนึ่ง ตัวนี้เลยนะครับ สอง ตัวนี้ สาม ตัวนี้ ทั้งหมดจะมี สาม ตัวที่แถม แต่ทีเนี้ยผมทำการเปิดไปแล้ว สอง ตัวก็นี่ครับตัวแรก แล้วก็อันนี้ครับอีกตัวหนึ่ง เปิดไปแล้วนั่นเองนะ ก็ select เลย นี่เห็นป่ะ ตัวละครเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าต่างเนาะ ส่วนอื่นๆไม่มีครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่การเล่น และผมมองว่าตัวเกมมันออกแบบมาดี เนื่องจากว่าแค่เห็นก็รู้โดยทันทีว่าต้องเล่นยังไง โดยที่ไม่ต้องแบบศึกษาอะไรมากมาย ส่วนที่จะต้องศึกษาเนี่ยก็มีแต่ในส่วนของตัวละครว่า เอ้ย ตัวเนี้ยมันแนวกันกันหน้าโกนะ ตัวนี้แนวบูนะ ตัวนี้แนวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่แต่ละตัวละครแล้วกัน หลังจากกด play ก็รอเพื่อนร่วมทีมเห็นไหมเอาโอเคเข้าเลย แปลว่าแป๊บเดียวมีคนเล่น พอสตาร์ทนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องเลือกตัวละครที่จะเข้าเล่น อันนี้เดี๋ยวรอไปหน้าเลือกตัวละครสักแป๊บหนึ่งฮะ โอเค อันนี้เป็นหน้าเลือกตัวละครนั่นเองนะฮะ ก็นี่เลยเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นตัวนี้นะ เอ้า ผมมีตัวนี้ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ อ่ะโอเค แต่เราเล่นเป็นตัวนี้นะ หลังจากนั้น select gear ก็คือเกียร์แต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันเห็นปะเพิ่ม speed damage มีเกาะด้วยนะครับ อืม เอานี้ดีกว่า คือตัวนี้ผมไม่เคยเล่น <laughs> เอาตรงๆก่อนเลยไม่รู้ น่าจะเอาเป็น speed ก่อนมั้ง เพราะว่าเอาเข้าโกก่อนได้ก็ยิ่งมีผลในการชนะนะครับ ส่วนอีกฝ่ายอันนี้คือเล่นเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ทั้งหมดเลยเนาะ ส่วนตอนนี้มีตัวละครใหม่มาแล้ว แล้วก็ต้องใช้ถึงประมาณ ห้าหมื่น โดยเบื้องต้นจริงๆอ่ะควรเก็บไว้แล้วไปเปิดตัวใหม่ เพราะคิดว่าน่าจะเก่งนะ แต่นี้ผมเอามารีวิวแล้วกันเนาะ ยิงเลย เอ้ย ต่อยก่อน ไปก่อนเนี่ย เห็นไหมโกอยู่อีกอีกด้านเห็นไหมเห็นไหมปึ๊บ แล้วพอเราใช้ skill เนี่ยก็สามารถโจมตีได้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยโกเปิด ต้องรอโกเปิดนะ อันนี้โกเปิดแล้ว พอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถยิงเข้าโกได้ ปุ๊บ skill ไป เอ้า ทำไมเข้าง่ายจังวะ อันนี้ก็เข้าง่ายไปปะวะ เนี่ยครับ พอโกเปิดปุ๊บก็ต้องเอาให้เข้าโกให้ได้ แต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ยก็ใช้ skill อัดไปก่อนเลยก็ได้นั่นเองนะครับ อ๋อ speed ผมเพิ่งเคยเล่นนะ ผมเลยไม่รู้ว่า skill เป็นยังไงนะ ตี อุ้ยแรง แรง ปุ๊บ โอ้ เข้าใจแล้ว อืม ไม่ทัน ปรับตีไป ตีแล้วมันจะหยุดนะ อันนี้เพื่อนเรากันโกให้อยู่นะครับ โหยโดนหยุดว่ะ หยุดไป หยุดไป skill มีด้วยนะ อ๋อโอเค เมื่อกี้โดนไปแล้ว ปุ๊บ แหมโดนตีกลับ เอาเลือดครับ ตีครับ โอเค ตีอีกที อ้าว ว้าว เข้าแล้วครับ สองศูนย์ครับ อันนี้เหมือนผมมีหน้าที่หลักคือการโจมตีแล้วก็ให้หยุดนะ ส่วนอันนี้อีกตัวละครหนึ่งก็เขาเตะเข้าโกอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นผมผมจะไม่ไปยุ่งนะ เหมือนแยกหน้าที่กันเรียบร้อยนะครับ ส่วนผู้ชายอีกตัวตัวละครอีกตัวก็คอยกันธง อ่ะ กันธง โก เฮ้ย ไม่โดนว่ะ ตีอีกที ตีอีกที ปึ๊บ โหยชอบว่ะ แรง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 เฮ้ย อันนี้ชอบ ปั๊บไป เข้าโกเลยครับ เรียบร้อย อันนี้สามแล้วนะ ก็ส่วนตัวเกมเนี่ย มันจะเน้นอยู่ที่ห้านะครับ ใครถึงห้าก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ เดี๋ยวใช้ skill วิ่งเร็วไม่ไม่นะมาไม่ทันว่ะ ไม่ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน skill ไปก่อนเลยหนึ่งดอกสองดอกครับสามดอก <laughs> เดี๋ยวรอให้โกเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยใช้ skill นะ ตอนนี้ยังไม่ใช้นะครับ เปิดแล้ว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  ปั๊บอีกทีโอ้โหตอนแรกเฉยๆตัวนี้ว่ะ ตอนนี้เริ่มเริ่มชอบแล้วปุ๊บอีกโอ้โหแรงแรงปุ๊บเตะเข้าไปเรียบร้อยครับสี่ครับ อันนี้เราเป็นคนเตะเข้านะ คือก่อนหน้านี้เล่นตัวฟรีก็ยังรู้สึกเฉยๆเนาะพอมาเล่นตัวละครที่มันมีให้ซื้อนี่เอ้ยแม่งเก่งว่ะ อันนี้เป็นเกมที่ฆ่าเวลาดีนะ ผมมองว่าดีมาก skill จะมาแล้ว เตรียมตัวปรับหนึ่งดอกปั๊บไป อุ้ยโกโกเปิดแล้วอะไม่โดนแฮะปุ๊บตีกลับปั๊บไปหนึ่งดอกครับ ไอตัวละครที่มันแถมฟรีมาให้ผมมองว่ามันมัน skill โดนยากอะโอ้ยว้าวโอเคครับห้าศูนย์เรียบร้อยเพื่อเราเล่น ก็เป็นดังนี้ครับในการเล่นเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดมาผมมองว่าเล่นได้โอเคเนาะแล้วส่วนตัวละครที่มันเรียกว่ายังไงดีอะมีเงินเติมก็ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะเล่นเก่งไม่เก่งอะเออผมผมชอบเกมประมาณเนี้ยมันมันดีนะมันไม่ได้อะไรนะมันไม่ใช่เทพทูอะก็เรียบร้อยไปนะครับหลังจากจบหนึ่งเกมเนี่ยก็จะได้ตรงเนี้ยเห็นป่ะห้าพันเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ้าว แล้วก็ได้สองตัวละครด้วย อันนี้เล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็ อ๋อ View Leaderboard โอเค ก็คือดูตรงนี้ผ่านภารกิจ อันนี้เล่นกับเพื่อน ก็คือ add เพื่อนก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับ เล่นเสร็จก็น่าจะผ่าน อ้าวได้เลยนี่หว่า ปลดล็อกเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ภารกิจต่อไปเนาะ อ่า หนึ่งพัน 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 เนี่ยครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ พอเล่นเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ได้เสร็จใช่ไหม มาที่ store ครับ หลังจากนั้นมาที่ตัวละครครับ เห็นไหม เนี่ยคือตัวละครที่สามารถปลดล็อกได้ และอันนี้คือที่ปลดล็อกไปแล้ว ผมรับไปแล้วนะสองตัว ส่วนถ้าจะเอาเพิ่มอีกเนี่ยก็ตรงนี้ได้เลยเนาะ และอันนี้ก็เป็นการเติม น่า น่าจะเป็นการเติมเงินนะ อันนี้ก็สมมุติถ้าผมเอาเอาอีกตัวหนึ่งนะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เอ่อ ใช้นี้เลย โอเค จูโน่ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งตัว เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็มาที่ตรงนี้แล้วก็เลือกได้เลยและทำการเล่น นั่นเองนะ ก็เป็นดังนี้ฮะสำหรับในการเล่นเนาะ ส่วนตัวละครใหม่ๆที่มาคือสองตัวนี้ ที่เพิ่งมาคิดว่าน่า น่าจะเก่งเลยแหละ เพราะว่ามันใช้ทั้งห้าหมื่น <laughs> ครับ มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ป่ะเนี่ยมันต้องเติมอ่ะ เออ แต่ถ้าไม่เติมแล้วเก็บดองเพชรก็ได้นะ แล้วค่อยไปเปิดเอาอีกทีนึง ก็เป็นดังนี้แล้วกันเนาะสำหรับรีวิวเกมน่าเล่นครับผมกับ Omega Striker